ต้องย้อนไหมไม่ต้องย้อนแล้วช่างแม่งเนี่ย
ไม่ต้องย้อนละเออ
เออแบนนักเลี้ยวไปครับแล้วตามด้วยเรนเนกตันครับ อ่ะ
เฮ้ยแบน top lane เนี่ย
เฮ้ยไอการแบนเรนเนกตันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมมองไม่ออกว่าแบนเรนเนกตันเพื่อจะไปเอาตัวที่เล่นง่ายกว่าแต่ผมกลับรู้สึกว่าการแบนเรนเนกตันเพื่อที่จะทางนู้นเล่นพวกดาเลียสหรือเล่นพวกกาเล่นมากๆเหมือนขุดหลุมล่อว่าเล่นสี่เล่นสี่เล่นสี่ อะไรประมาณนี้เลยอ่ะ
กูจะเล่นเวน
ไม่รู้หรือไม่ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่คิดเลน fade เลยนะ ก็คือว่า เรนเนกตันอ่ะ
ทางนู้นเล่นดี
เล่นเพื่อล้วง เพราะ teamfight ล้วงดีแทงได้ประมาณนี้
อ่าลงดีเลี้ยงดีอ่า
นะครับตัดออกดังนั้นไม่ต้องการตัวล้วงนั่นเองอย่ามาล้วงเลยเขาล่องประมาณนี้
เออ ไปแหละ
แล้วก็เฟสไลน์ครับ จัดไปบิน
จัดไป
เจ็ตโอ้โห เลือกแบบนี้เราเรียกว่าเลือกแทงกัก
อืมนึกแทงกัก
เพราะตัวมันหลุดสังเกตไหมเราเราสังเกตมาหลายเกมในวันนี้ถ้าเจตหลุดแบนปุ๊บ pick แรกตลอดเจตส่วนมากนะครับ
โอ้เปิดแอร์สิเปิดแอร์สินักกีฬามันร้อนไม่ไหวแล้ว
โอวารัส
so hot
ไม่สปอนเซอร์ไม่ค่อยมีไม่มีแอร์
ไม่มีอะไรล่ะ เอ็ม ดี เอส รวยนะโว้ย
มันมีใครวะ เอ็ม ดี เอส
ไอ้ทีมเนี่ยเมื่อวันเมื่อวันก่อนที่มันแข่งไม่เอาโอลาฟมาแล้ว เซอร์บิลุสไอ้เมื่อวันก่อนที่มันแข่งอ่ะ
มาไฟวารัส
มันเปิดเอาซะหนาวเลยนะ
อืม
มันต้องต้องถูมือเลยนะ วันนี้มันไม่เปิดแอร์
ก็ที่มันถูมือเมื่อกี้มันเปิดแอร์เปล่า โอลาฟครับโอลาฟโอลาฟก็อีกหนึ่งตัวป่าสุดยอดแห่งการเคาน์เตอร์ป่าแล้วก็
เออโอ้แบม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 เลือกอะไรแบมแบม
เอา object เร็ว ราคา
นะ เฮ้ยแก๊งแก๊งแก๊งต้นเกม
แต่ว่า
เซอร์บิลุสจะเอาเร็ว
เออ ถ้าเล่นถ้าเล่นถ้าเล่น pick เนี้ยโอลาฟกับราคาเดอะแก๊งต้นเกมดีนะครับ
แม่งแม่งไล่แก๊งแข่งกับอีเมาไฟฝั่งเมื่อกี้
นี่ไงมอไฟ
ดูดิจะออกจะได้วิ่งไหม
มอไฟเมดลีซินว่ะ
เนอ
แก้ได้ดี แก้ได้ดีครับ
จีจีแล้วแก
ลีซินเป็นตัวแก้ได้ดีครับเพราะว่าฟาร์มได้ไว gank ได้ไวกว่าโอลาฟครับแล้วก็เล่นได้พลิ้วการเข้า gank ก็ง่ายอืมอันเนี้ยนะป่านะแข่งกันทำงานต้นเกม
อยู่ที่จังหวะ เออเออเออ
ผลงานใครดีกว่าทีมได้เปรียบ
เออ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 จริงจริงจริง
จริง คู่เนี้ย
เดี๋ยวมาดู top lane อีเจน่ะเอาวางไว้ก่อนไม่รู้ไปเปล่า
อ่ะ แบนในส่วนซาย่าออกไปครับน่าแปลกที่แบนซาย่าเป็น
กากัด
respect ban ป่ะเพราะปกติซาย่าไม่ได้ติด meta อะไรแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มี keyword ไม่อยากให้เล่นกับราคานี้เหรอแค่จะมาเอาผลคู่ดูโอผัวเมียเหรอ
กลัว กลัวเพราะว่าพอมันใช้ ulti อ่ะ
อ๋อ Feather Storm
มันเอาหมดเลยใช่
กลัวว่าจะไม่โดน combo มาไฟกับวารัส
ใช่ไง
ก็มีสิทธิ์
แล้วเสือกมีลาคันก็มาก็ไม่อยากให้มันอยู่คู่กันด้วยอันนี้เป็นเหตุผลที่สอง
มึงก็กด stasis
<laughs> เอานะ
อ่ะนะครับแล้วก็กากัดไปครับนะก็
กากัส คามิว
ทำไมเขาถึงแบนกากัดวะในเมื่อเมาไฟก็มาน่าจะไปกับวารัสอยู่แล้ว
เสียวหลังอะไรเปล่า
แล้วก็คามิวถูกแบนโอเคพอเข้าใจอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมาเล่น combo กับ
คอกี้ อืม
กับไอ้เมาไฟวารัสแล้วไม่ดีนะฮะเพราะว่าจริงๆเขาฝืนนะเนี่ยเขาฝืนไม่แบนคามิวก่อนเพราะว่าจะโยนให้ฝั่งนี้แบนคามิวไหมเพื่อเมื่อฝั่งนี้ไม่ยอมออกคามิวก็เลยก็ต้องแบน
อ๋อใช่ใช่ใช่ เซตมาเซตนินจา
ครับ
สายล้วงคือเซอร์บิลูเขาก็ไม่ค่อยชอบป่ะ
ได้อยู่นะถ้ามาไฟเกมนี้ เอ็ม ดี เอส จะแก้เกมด้วยเล่นเร็วอีกแล้ว
อืม
เพราะว่าแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าลีซิน gank lane ล่างกับวารัสมาไฟแล้วมีเซตเข้า มันจะเหลือเลือดน้อยมากเลยฝั่งตรงข้าม เซตจะระเบิดหัวง่าย อืม แล้วเดี๋ยวไปเล่น split push เอา
อ๋อเออ ขอให้ได้ค่าถือว่า
ครับ แต่ไดน่ามาครับ ไดน่าราคานก็แสบเอาเรื่องนะ
อืม
ตัวนั้นมีควิกเนตเดอะควิกเนตนะครับ ราคานดึงชามมาแล้วไดน่ามีเวลาในการลูน่ารัดแล้วมูนฟอร์
แต่ต้องมีเวลาโอ้ยแอด
โอ้ โอ้เซอร์ไพรส์ครับ แอดราคานไปได้ แอดราคานไปได้ครับ แอดราคานใดครับ
แอดมาอันติจิ้วจิ้ว
เห็นไหมพอแบนเลนเน็กมันมันการขุดหลุมล่อบางอย่างเพื่อให้ศัตรูเล่นในส่วนของพวกดาเลียสหรือว่าพวกแจ็คอะ
อืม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 
ครับแต่ผมบอกเลยครับดาเลียสไปเจอเจสครับ แค่นั้นแหละ
จะเละไหมวะ
เจ็บปวดอยู่นะ
เจ็บปวด
ดาเลียสนะ เจอเจส
ยืนขึง
ดาเลียสอยู่ เจอเจอเจอเจสเนี่ยดาเลียสเจ็บปวดอยู่นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยไดอาน่าเจอกับเซตครับ ก็เป็น pick ที่ดี นะครับไดอาน่าสู้เซตได้เขาเพราะมีเพอร์คิกเคสแล้วส่วนมากตอนนี้ไดอาน่า meta เนี้ยเล่นในรูปแบบของ Rod of Ages กับในส่วนของ Crystalline Reflector ดังนั้นเนี่ยเซตคงไม่ได้ burst ง่ายสักเท่าไหร่นักนะครับ
อืม เอยเซตมันแพ้ตัวเลือดหนาๆอืมอืมอืม่
เลือดเยอะๆใช
อ๋อ เอ้ยไม่มีอะไรไปต่อ
นึกว่ามีอะไร
พยายามนึกนึกแต่ว่าเขาแบนออกไงก็เลยอ๋อลืม
นะ ก็ line up อย่างที่ผมบอกครับว่าใครจะไปกับใครนะ ไม่ต้องอธิบายเยอะ แล้วก็ ถ้ามองนะฮะเนี่ยแข่งกันเล่นต้นเกมเยอะมากนะครับเยอะจริงๆ แต่ late game จะฝากความหวังไว้กับแอดไดแล้วก็เจสได้ดีครับสำหรับทางด้านเซอร์บัสแต่ทางด้านของ เอ็ม ดี เอส จะฝากความหวังไว้กับในส่วนของวารัส จะเป็นส่วนใหญ่
ซับเป็นส่วนใหญ่
กับมาไฟ อ่ากับมาไฟน่าจะได้ถ้ามาไฟเล่น mage นะครับ late game มาไฟก็ยังมี damage พอสมควรนะครับ แต่ผมคิดว่ามาไฟคงเล่น mage ได้ไม่เต็มหรอก เพราะน่าจะไปยืนสลับแท้งกับดาเลียส
อืม
นี่ครับสองตัวนี้นะครับตัวลีซินอะ drop อยู่แล้วเซต drop อยู่แล้ว ดังนั้น เอ็ม ดี เอส ชัดเจนมากครับ ตัวเป็น assassin เยอะอย่างนี้
ต้นเกม
ต้นเกมครับ
วิ่งวิ่งวิ่งไป
ต้นเกมจับแยกไล่ฆ่า split push เท่านั้นเองนี่ครับ ต้องเล่นอย่างนั้น
ดูที่ว่าประสิทธิภาพใครมันเจ๋งกว่ากันวัด
นั่นนี่นี่ครับ อ่า เวทไหมไม่รู้นะ แต่ผมเป็นผมผมว่าไม่ค่อยน่าเวทครับ เพราะว่า เวทมัวซัวไม่ดีฮะ
เวทมั่วซั่วมันจะกลายเป็นเวท
damage เอ็ม ดี เอส เยอะแล้วเขาอยากเล่นต้นเกมนะคุณเวท ถ้าสมมติเซอร์เบลเวทนะ พลาดขึ้นมาก็ซวยครับเดี๋ยวซิงกันโลกครับโดนฮะร้อยหนึ่ง
เวทนา อือหือ
ไม่ต้องทอน เงี้ยราคารับไปเต็มๆฮะ
แต่ต้นเกมนี่โป๊กโป๊กยับอยู่นะวารัสอะเฮ้ยมันมันมาตีกันทุกเลนเว้ย
อืม อืมแต่แอดก็วอนแต่แอดก็วอนเล่ได้
ชอบชอบ แต่มันยังหลบหลังคลิปได้ไง
อ่า
แต่วารัสนี่เออมันทะลวงเข้าหน้าแหกหมดอะ
แต่ว่าแล้วมันทะลุทะลวง แล้วว่ารับเป็นดีอย่างคือมี skill ตัดเลือดโดยที่ไม่ต้องออกของตัดเลือดนะ
เออมันประหยัด
ข้อดีของเขาข้อดีของเขา นะครับแต่ว่าเกมนี้ก็มีตัวให้ตัดเลือดไหมก็มีโอลาฟนะน่าตัดเลือดแต่แอดน่าจะออกดูดเลือดนะครับไดน่าไม่มีอะไรครับเพอร์เคสเคส ราคาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะพูดง่ายๆนะครับ
เออ
อ่ะแนะนำตัวละคร player กันครับ จะฆ่ากันไหมกูถามจริงๆอะแอดเหลือเลือดสองร้อย นะ
แอดต้นเกมอ่ะ
น่าจะกลับว่ะกลับคู่ครับนะทางด้านของ top lane ครับทางด้านของ
แอดต้นเกมบอบบาง
CES ครับเป็นทางด้านของ เจ เอส ผมเรียกชื่อเขาไม่ถูกก็ เอช บี แล้วกันนะฮะตัวย่อไปเลยนี่ครับเอาในส่วนของ
อืม
Flash Barrier แล้วไป Conqueror มาครับจนฐาน X ครับเล่นในส่วนของ Darius ก็เป็น Barrier Flash ครับ Conqueror เหมือนกันครับส่วนทางด้านของ ซี เอส m s ครับเล่นในส่วนของ Olaf ครับเป็น Smite Flash Conqueror ครับเจอกับทางด้าน เอ็ม ดี เอส ดี ทู ซี เล่นในส่วนของ Lee Sin ครับเอา Smite Flash Conqueror เหมือนกันไง แล้วก็ทางด้านของ Diana ครับ บี เอ็ม เอ็ม ครับ ก็เล่นในส่วนของเอาในส่วนของ Barrier Flash แล้วก็ Conqueror ครับแล้วทางด้านของ เอ็ม ดี เอส ลัมสุครับ ใช่ไหมวะ
อืม
ไม่เลยต้องเซตลานนี้ฮะลานนี้เล่นเซตครับ
ลานนี้มอง นี่มองไม่เห็น
เล่นในส่วนของเซตครับเอาในส่วนของ Flash แล้วก็ Ignite ครับ
อ่ารุ่นเป็น
เป็น Conqueror เหมือนกัน
อืม
นะฮะส่วนทางด้านของ carry ครับแอดเล่นโดยเกนซ่าครับในส่วนของ
เฮ้ย
Q Flash โอ้ยเข้าสี่ครับแล้วยกอย่างนี้ในป้อมครับอันเดอร์โทเข้ามาและเลสวิงผัดกันแทงครับแต่ทางด้านของเซตเบิร์ดเอาในส่วนของราคานไปก่อนเป็น
มาเจ้าว่าเอาเว้ย
first blood ครับแล้วเก็บ double kill ชิปหายแล้วครับบันไลแน่นอนฮะและเรียบร้อย triple kill
เซตกิน triple kill ต้นเกมบาย
ยากเลยครับเซตกิน triple kill
แล้วเขามาเร็วมาก ฝั่งเอ็ม
มาเร็วมาก
ดี เอส เหมือนมียานอย่างรู้ว่าแม่งแก๊งกูแน่ พอมแก๊งกูแน่จากสองเป็นสี่จากสี่เป็นสี่เลยเว้ย
ไม่รู้ได้ไง เฮ้ยไม่มีวอร์ดนี่หว่า
ไม่ใช่
เอออ๋อไปยืนนานไป
เนี่ย
เขาเลยรู้ครับตอนแรกเหมือนตัวเองสี่สองนะ ใช่ไหม
เออ
เออแต่พอออกปุ๊บเซตแม่ง burst เลย double laser shuriken เลยครับเรียบร้อยครับ
จังหวะนี้
เนี่ยยังไม่มี ultimate นะครับเซตอะ
แอดก็ไม่มี
แล้วเพิ่ง พอ triple ได้ห้าเลย
แอดก็ไม่มี
แอดก็ไม่มีใช่โดน
โอ้
โดนเก็บแก๊งเขาสี่โดนเก็บไปสาม
โอ้สามหนึ่งเลยนะ ตอนนี้นะ ฝั่งฝั่ง เอ็ม ดี เอส นำไปก่อนนะ สามต่อหนึ่งนะเซอร์บรุษ
เท่ากับ ครับผม เท่าว่าวารัสยอมตายคนเดียวคุ้มจัด
จัดใช่
อืมนี่ครับ
ปันเซต
อืม
เพราะถ้าเซตเกิดก่อนก็ชิบหายก็พอกับคดีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวโซเบรัส เอ่อ
อันติวืด
โอ้ยจังหวะนี้โดนเดอะควิกเน็ตก็มาครับเอาคืนแล้วมาครับพยายามยิงด้วย skill หนึ่งอะ
เออ
แล้วเรียบร้อยครับไปตายเพราะ Ignite ราคาน
เออ
คือกำลังจะบอกว่า
ขืนอยู่เมื่อกี้ขืนอยู่
ราคานเอา Electrocute มา
จริงปะ
จริง Ignite Flash Electrocute ครับ
งั้นอันแรกราคานคาถาม่วง
คาราม่วงครับ
<laughs>
น่าจะครับแต่
กู กูไม่ถอย
แต่
กูใส่อย่างเดียว
แต่ Electrocute คุ้มใช่ไหมเนี่ยสำหรับราคาบอกไม่ถูกกันว่ะ
เออ
นะครับแล้วมังกรไฟอีกแล้วเหรอโอ้
วันนี้มังกรไฟหลายตัว
เร่งการเดือดมากแล้วเกมนี้นะครับฝั่งฝั่งเนี่ยฝั่ง ฝั่ง เอ็ม ดี เอส อ่ะ
อืม
เขาต้องการเขาได้มังกรไฟนี่ดีมากเลยนะ
เซตจะเหิมเกิม
เออดีครับ
เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ
พิวพิวอะไรครับเปลี่ยนละ
เปลี่ยนเลนละ
เซตครับหลังจากดับ triple kill ไปครับ Black Cleaver เดี๋ยวรออะไร
เออ
นะฮะ ชิ้นแรกเลยครับรองเท้าไม่ออก
ออกทำไม ใช้อันติเข้า
อืมแยกเอาเอา
เออ
Twin Shadow นะครับแล้วก็มังกรไฟจริงๆอย่างที่คิดครับทางด้าน
นะ
เอ็ม ดี เอส เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยได้มังกรไฟนี่คือดีมากๆเลย
นะลีซินจะเหิมเกิมมากเซตกับลีซินโอ้โหไหลไหลแน่
ครับ อืม แล้วก็ทางด้านของอะไรอะเซเบรัสครับเหมือนเดิมครับเอาในส่วนของลิพาโลครับ
ๆตีป้อม
น่าจะน่าจะแลกกันน่ะนะฮะในช่วงห้านาทีแรกเขาแลก
อืม
object กันอยู่แล้วครับแล้วโยกมาตีป้อมล่างครับอ่าทางยิง Crystal Arrow ไปแล้วยิงให้ใครครับอ๋อไดนามาครับเกี่ยวเคสสายลูน่ารัดครับแต่โดนในส่วนของเดดมาเข้าไปมูนฟอร์เข้ามาแต่ว่าไอลีซิมไม่ตายฮะเหลือเลือดประมาณร้อยนิดๆเนี่ยฮะ
โอ้โห ปกป้องป้อมขนาดต้องใช้อันติอ่ะ
เขากะฆ่าเลยแหละแต่ว่า damage เขาไม่พอเพราะว่าของเขายังขึ้นในส่วนร้อยเวทไม่ได้
อ่าข้างบนแตกนะเจตีแตกไปแล้วนะสำหรับเซบูรุส
เนี่ย แตกครับ ไอ้ปูไม่ให้เว้ยจะเอานะฮะร้อยหนึ่งครับแอดได้ไปครับ
มันขิง ก็ตามมาเก็บอีก
แล้วเรียบร้อยตามมาเก็บอยู่ดี
อ่า
อืมซ่านักเลือดน้อยไม่กลับบ้าน
เอาซะหน่อย
สักหน่อย
สามสามแล้วตอนนี้สกอร์เท่ากันแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยฝั่งของ เอ็ม ดี เอส เนี่ยยังได้ยังได้เปรียบอยู่
แต่เงินตามนะตามอยู่พันห้านะครับพันสองพันห้าประมาณ
ก็บอกไงว่าทรง
ส่ง เก็บทรงไม่อยู่อะเนี่ย
แต่เบียร์ปล่อยไหลนะ
นั่นดิ
เลยไม่รู้จะเอาเรื่องนะเพราะว่ามันเป็นตัวท้ายเกมนะ
เออ ใช่ใช่เออท้ายเกม
แล้วตัวท้ายเกมเออ
ท้ายเกมมันฝากความหวังได้เยอะมากอะทั้งแอร์ทั้งไดทั้งเจส
ตั้งตั้งสองตัวเออตั้งสองสามตัว
เออนี่ครับแล้ว Rod of Ages ครับสำหรับดอนนั้นดันไดนา ส่วนราคายังโอ้ยออกเป็นไอ้นี่ก่อนอัปเกรดรองเท้าเป็นกากอยก่อนเนี่ยเข้ามาแทงแทงจัดเต็มมา
แม่ไม่เห็นจำเป็นเลย
ช่วงต้นน่าจะให้ราคาแทงก่อนแล้วโอลาฟมันไปเล่น damage ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวตอนตอนปลายเกมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมาแทง โอลาฟเนี่ย
วิ่งวิ่ง
แล้วโอ้รอด้วยนะครับราคาปล่อยให้ตึ้มไปตัวเดียวไม่ให้ตึ้มคู่ครับ แล้วค่อยใช้ Battle Dash ใส่นะครับยิง Crystal Arrow มาไม่โดนครับตัดไขว้ไป
แม่แต่ว่าราคานี้มันคุ้มนะมันเหมือนมี skill มอลไฟตลอดอะ
อ๋อไอฮีโร่แนนไอแกนแทนมันเหรอ
เออเออเอออีกตัวหนึ่งคือลิต้า
เออ เออพวกนี้คุ้มกว่ามาไฟมาไฟต้องใช้ ultimate ที่
สองตัวเออมันคุ้มกว่า
cooldown ยาวนานกว่า
ใช่ถึงแม้มันจะมันจะ trade skill กันไม่ได้ก็เถอะ
แต่มาไฟมันก็หนาหน่อยอ่ะไม่ส่วนของไอ้ passive
damage มันจะแรงหน่อย
passive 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 ของมาไฟมันได้เกราะขึ้นอ่ะ ได้เกราะดูซับ
แต่มันก็ต้องรอมันรอเวลา
ก็ต้องรอ
เอาปะไม่เอาเจ๊เจ๊
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เจ๊เจ๊
ไม่ดีฮะเจสเลือดยังเยอะไปฮะจะเข้าก็อาจจะไม่คุ้ม
แต่มาไฟไม่มี ulti นะ
อืม
มาไฟไม่มี ulti จะเอาเหรอ มาขู่เฉยๆแหละ
แต่ก็ใกล้แล้วนะอีกแป๊บหนึ่งก็มอไฟก็น่าจะได้อยู่เนี่ย
อุ้ยแต่ว่าฝั่งของเซอร์บิลุสนี่ไม่ยอมให้ลิฟนะ
แต่ เออแต่ก็ไม่แปลกนะช่วงนี้มอไฟมาอาจจะเป็นโอ้ยแล้วลูน่ารัดพลาดฮะมูนฟอร์พลาดครับแต่โดน
ไม่ยอมให้ลิฟเลยนะ
Crystal Arrow มาจนได้อะนะแล้วเคสไตเก็บไปฮะเอาจนได้ครับ
เอาจนได้ มีทางฝั่งของโอลาฟมาช่วย
อืมไอเนี่ยรู้แล้วมอไฟช่วงนี้จะมาเพราะอะไร
อืมอืม
Hunter Genius มัน buff
บัฟเอาอะไร
buff เร่ง skill
ออก cooldown cooldown ไวขึ้นเออเออเออ
อ่า rune rune มัน cooldown ไวขึ้นก็สงสัยอยู่ว่ามอไฟมันเพิ่งตึ้มทำไมมันจะตึ้มอีกแล้ววะ
เออแล้วมันก็ไม่ต้องรีบออกของแล้ว
อืม
cooldown ป่านนั้น
ใช่ใช่แต่เขาก็ออก
มันออกลูเดนอันเดียว
แต่เขาก็ออก Lost Chapter แล้วก็ออกไอ้นี่มานะไอ้ Oblivion Orb ขึ้นตัดเลือดก่อนเลยเหรอ
เฮ้ยเถื่อนว่ะ
ไม่มั้งแต่ขึ้นตัดเลือดไม่ต้องออก Lost Chapter นี่ ถูกปะ
ใช่ ออกมาแบบ ยึกยัก
อืม
ยึกยัก
ยูโซสติลเลอร์
เฮ้ยกูจำมอร์กาน่าได้แล้วมึงแม่งเล่นอย่างนี้อีกแล้วเหรอตอนนั้นแม่งก็ลาคานปืน
ราคาปืนเออตอนนั้นก็ราคาปืนรีวอลเวอร์
โอ้โหจะปวด
เอ้ยแต่ราคาปืนรีวอลเวอร์นั่นมันฟลายก็ราคาเกมนี้นี่แหละแต่คงคงไม่ออกรีวอลเวอร์อะออกในส่วนของไอ้นี่มาก่อนเอ่อเอ่อมูลไลเพจมาก่อน
จะออกเดมอนเพจ นะ
ก็เล่นนั่นน่ะเดนแมน
เออ เฮ้ยเดียน่าออกไอ้นั่นน่ะซีเกอร์อากาศใช่ไหมไกลๆ
เฮ้ยแป๊บแป๊บ เออว่ะใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แป๊บแป๊บออกได้แล้วว่าซิเกอร์กาดกลับในส่วนของลอร์ดเวท
โอ้โห
โอ้ยิงฮอกอายครับ ฮอกช็อตฮอกช็อตในนี้ฮอกช็อตเนี่ยยิงนกดูครับ
ฮอกช็อต
ก็ดีเป็นเป็น skill แถมๆของ support อย่างแอดได้ดีครับ
คือ เมื่อไหร่มันจะมันจะปรับ rune ให้ เอฟ เอฟ ได้เฉิดฉายบ้างวะชอบเล่น เอ็ม เอฟ อ่ะ
ตรงปรับอะไร
เฮ้ยเขายืนดักนะเขายืนดักเขายืนดัก
เพิ่ง เพิ่งจะโดน nerf ในส่วนของ movement speed ไปโบนัส movement speed ไป
โอ้ เละเทะ
เอาแล้วจังหวะจังหวะนี้โดนนี่ครับโดนไขแบบนี้เหนียวอะแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วก็สวิงหัวหาย
หาย หัวหายไป <laughs> หัวละหัวละหาย
หัวหายไปเลย ไม่ใช่หายหัวหัวหายเลยแหละนะฮะ
เออเขาจะเอาดากอน
โอ้รับมันแรง มันเป็น true damage เนี่ยตรงนี้มีวอร์ด
เขาไม่รู้จะเอาดากอน
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีวอร์ดอะวอร์ดของทางด้านของเอ็มดีนะฮะ
ไม่กลัวสี่ห้าไม่กลัว
เฮ้ยมึงอย่าทำเกมสามดิเอ็มดีมึงเล่นพลาดเยอะไปยังนั้นเปิดดีครับแล้วแกในแทงควิกเนี่ยเข้ามาครับโปรโตเบลออกครับแล้วทางด้านของเซตครับเอ้ยนายดึงเงามาแล้วเนี่ยเดนมาร์กไปดึงเงากลับทำไมวะกูงงวะ ตอนแรกเขาอยู่ตรงเนี้ยถ้าเขาเดินออกนี่เขาก็รอดแล้ว
เออ เออ
แต่เขา วาง Twin Shadow แล้วดึงเงากลับมา
มันก็งงๆวะ
เออนะฮะ
อ่ะโดนสามหัวเกือบขาด
แฟดครับลีซินครับแล้วจังหวะนี้โดนส้มเอเบิลฟอร์ดครับทางด้านราคานุ่นหน่อยออกมาก็เลื่อนวิดีโอรับเช่นกันครับเปิดเลยในล้อแล้ววิ่งเลย
เออไป
ไดนาโอ้ยเท่าว่าโซบิลัสเขาได้สองอย่างเลยเหรอ
เออได้มังกรด้วยได้เลเวลด้วย
โอ้โหเขาคุ้มไปไหมอ่ะ
คุ้มจัด คุ้มจัด เมื่อกี้เสร็จโดนเฉาะหัวแตกแดน่าแม่งไล่เก็บ โอ้
ไอ เซตออกยูมูฮะแบ็คคีปยูมูเนี่ยรองเท้าเป็นรองเท้าลูกกุดาวเนี่ย ส่วนทางด้านของวารัสเนี่ยกำลังจะออกในส่วนนี้นะแล้วจังหวะนี้โดนโซนิกเวฟเข้ามาครับแล้วหมุนฟอร์ดึงมาแล้วลูน่ารัดตามไปปัดเคเซนไตหนึ่งทีเรียบร้อยครับแล้วได้สองป่ะไม่ได้นะครับโดนเดนมาร์กระเบิดหัวแตกไปครับ แลกกันไป
เซตก็ยังขอแลกอยู่นะ
อย่างน้อยก็ได้แลกวะคือ
อืมอย่างน้อยได้แลกวะ
อืม
สิบสิบเลยเนี่ยเลือด
โอ้โหแอปตัวนี้นี่ห่วงปูจัดอะบอกเลย
อืม
ทุกครั้งครับก็คุมปูได้ทุกครั้งครับ ยังไม่เห็น
เงินเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
แกนแทนไม่โดน
คู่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 
เปียซิงกาโลครับโอ้ยเบา ยังเบาอยู่ฮะ
ยังเบาไม่เหมือน
ยังไม่ได้ออกยูมูจอกเกาะฮะ
ไม่เอ้ยเฮ้ยหมุนหมุนไปไหนหมุนไปไหน
โอ้ยคิตาเนโลขึ้นบนขึ้นบนบนโดนเซตโดนเซตโดนไม่โดนโอ้ยโดน
เอ้ยโดนโดน
แล้วเรียบร้อยครับชัวร์ครับ คือตอนแรกจะไม่โดนเลยเว้ยถ้าเซตไม่เดินถอยไปจังหวะหนึ่งอะ
มันควงสว่านมาเกือบแล้วไงเกือบไม่ได้กินแล้วไง
เออ เออ เกือบนะฮะ
โอ้โหแปดสี่อย่างไวอ่ะ
ทำไมไปไวเงี้ย ไอ้ที่ไอ้ที่ triple kill ของเซตไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ
อ่ะนิดนึง
โอ้เซตจก Mortal Reminder
ไหนมองไม่เห็น
เห็นออกในส่วนของไอ้นี่มาไงไอ้
แต่เล็ก
ไลฟ์วิปเปอร์กับ
อ่ะเข้าอีกแล้วจังหวะนี้แกในทัน
กับแดงแล้วจังหวะนี้ก็มูนฟอร์รวบครับแม่เราก็เอาในส่วนของมาไฟไว้ได้ตัวเดียวก็รวบนะ ไม่เป็นไรนะฮะขอเอาเดียวหน่อยก็เอาเอาหมดอ่ะนะฮะแล้วเอาป้อมด้วยนะครับรวยครับ
ไม่เป็นไร เออ รวย เฮ้ยนี่มันนิสัยรวยด้วยว่ะ
เออเอ้ย สิบนาทีห้าสิบวิเงินหมื่นหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ห่างนิดเดียวนะจะหมื่นหนึ่งจริงๆเฮ้ยจังหวะดี
เอาจัด
ปั่นเข้าไปจังหวะนี้แต่สามสองจะเอาแล้วเดนมาร์กระโดดเข้าไปแล้วรวบเข้ามาจังหวะนี้ฮะแต่ทางด้านของโอลาฟเก็บในส่วนของดาเรียสไปได้ครับแล้ว double kill ก็เอาส่วนของวารัสไปด้วยแล้วโอ้โห rampage ครับก่อนที่จะล้มลงไปนะครับโดนทางด้านของเซตเก็บ triple เอ้ย double kill ไปนะครับก็เก็บราคานกับโอลาฟไปนั่นแหละเซต
จะเอาปะล่ะ
นะฮะเออแต่เซตก็เลือดก็ไม่เยอะนะฮะแล้วโดนไคครับต้อง safeguard ออกครับมีผมว่าลีซินมันไม่กลัวแอดเท่าไอไดอาน่า
เออใครอยู่นะใครอยู่ เออเนี่ยยืนค้ำอยู่นะ
โอ้ยโดนลูน่ารัดก็มาปาดน่ากลัวปะล่ะ ลูน่าสองจังหวะครับ
ค้ำอยู่อะ จะเอาว่าสั่น
อืม
ไม่วะ เซตก็ไม่กล้าหรอก
มันมี Crystalline Reflector
เออแดน่าแม่งเออแต่ออกของกันทางขวาโคตรง่ายอ่ะสี่ตัวเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เอ ดี ซี อ่ะ
อันนี้ผมก็ลืมพูดถึงไปนะแต่ก็มีมอลไฟไงเป็น ability แต่ซึ่งตอนนี้
จ้างแม่งอะตึมครั้งเดียวแล้วจบ
เอ่อตอนนี้รีบไม่ทันครับเพราะตอนแรกไปโยกออกในส่วนของ Oblivion Orb ไม่งั้นขึ้นลูเดนไปได้เลย
อ่า
อันนี้เพิ่งจะเลี้ยวมาออก Batting Wand เพื่อขึ้นลูเดน
เออ ทำไมช้าจังอ่ะ
ตอนแรกเขาคงมองว่าเออเซตน่าจะเกิดแล้ว damage น่าจะพอเขาอยากจะไปออกแบบอีกแบบหนึ่งมากกว่า อาจจะออกออกแบบ
คุมดากอนอีก
อะไรอย่างเงี้ยตัดเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะให้มีเลือดหน่อย
มา set up dragon แล้วสำหรับเซอร์เบรุสนั้นมันต้องฆ่าให้ได้ตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์นะ
อ่าแต่เมื่อกี้แอดยิง Hookshot มาดูตรง blue buff ตรงเนี้ยตรง blue buff ตรงเนี้ยนะครับ
อ่า ก็เองเอาไปได้แล้วนี่หว่าเองจะไปยิงดูมาอีกอ่ะ
ก่อนหน้านั้นไงยิงยิง Hookshot
อ๋อ
ยิง Hookshot ดู ว่ามีใครอยู่ตรงหลัง blue หรือเปล่าอยู่ใน blue หรือเปล่า
เออเออตอนนี้โถมบนตอนนี้โถมบน
อืมโดยเฉพาะลีซิน ด้านบนครับเจสมาโดนสองครับ safeguard มาดึงเข้ามาครับแล้วแฟดหลบมาหาเพื่อนครับราคานสวยครับจังหวะนี้เกตันนรกไม่โดนครับรอดบังขา ลากออกมาแต่เพื่อนยังรอดนะฮะมือมี Twin Shadow ตามมาครับอ้าวไม่ถึงมีมูนติ้วลงดินไป
เออ มันมันมีทีมทีมหนึ่งที่เอาแอดมาเล่นน่ะจำได้ไหม ยิงเจ็ดโดนสอง
อ๋อ มันมีมันมี
มันมีแอดมันแมน <laughs> เออโดนเว้ย
อ่า นะครับแล้วจังหวะนี้ตึ้มมาครับแล้วเรียบร้อยครับกับสแลมจับมูนฟอร์เข้ามาแล้วกด Stasis ได้สวยงามจังหวะนี้เดดมาร์ก็ไปครับไม่ได้เดดมาร์ในส่วนของเอ่อไดนานะฮะไปเดนมาร์คนอื่นนะฮะ ไม่ตายครับแล้วทางด้านโอลาฟแอบไปเอาแล้วก็ตามเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยครับแล้วเลสวิงเข้าไปครับแล้วตามเข้ามาเฉาะจังหวะนี้อีกทีหนึ่งเจสตูเดอะสกายข้อหัวไปครับแม่แรงเหลือเกินครับสุรัตน์
โอลาฟ ตอนเขานัวกลางอยู่โอลาฟมันแอบไปเอามังกรดินนะ
อืม
เสร็จแล้วมันเข้ามาเคาะเอาไปอีกเนาะคุ้มอะไรขนาดนี้วะ
บอกแล้วไงว่าแข่งกันทำต้นเกม
เฮ้ยมึงรีบจบมึงจะกลับไปไหม
นะ
ยังไงก็มีกันสามเอาไปเร็ว
อืมวันนี้เลยไม่มีใครทำลายสถิติของ เอส บี ซี ได้นะ เอส บี ซี สิบสองนาทียี่สิบห้าวินาที
ๆนั่นดิ
ไวสุดแล้ว นี่ไงเปิดแล็กในล็อกแล้วชาร์จเข้าฮะสงสัยจะอัพรองเท้าเป็นไอ้นี่ด้วยวะ
เนี่ย
กอเลียส
อืม
ทำไมมันรู้สึกวิ่งเข้าหาเร็วเร็วแบบอยู่ๆมันก็พุ่งฟึดอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าไม่ได้เอาโค้ดมาก็ต้องไปอันนั้นแหละ
เออ กอเลียสปะวะใช่กอเลียส
เออมันเหมือนมันมี speed อยู่ข้างหลังอยู่
เออ นะครับ
ดักดักต้องได้ตัวหนึ่งอ่ะไม่งั้นไม่เอาบาลอนอ่ะเสี่ยง
ครับ กอเลียสมันโอ้ผีเห็นนะ
เขารู้ว่ะ เขารู้ว่ะ
เห็นผีหีเห็น
เห็น
เห็นผี
ผีเห็นเออ
ผีเห็นนะ
ได้ได้ turret ไปแล้วนะสำหรับเซต
ครับผม
เซต split แล้วล่ะเซตไม่อยู่ไม่อยู่รอให้มันฆ่า
ใช่ น่าจะอย่างนั้น
แล้วก็น่ะแยกเจสออกมาคนนึงถ้าเจสออกของ
อืม
damage ก็เสร็จอะ แต่เขามีแพ็คเคปไงเขามีเลือด
ครับ
แล้วไอ้ม่วงๆนั้นอะไรอะมองไม่เห็น
ม่วงม่วงไหน
ม่วงๆของเจสอันที่สองอะ ผ้าคลุมกันเวทปะเข้าอีกแล้วเกเรนท่าแต่วืด
ใช่ใช่ใช่ จังหวะนี้ยิงสตันวืดนะครับแต่ว่าทางด้านของราคาพยายามเข้าด้วยก็ถอยแล้วครับเพราะว่า
พยายามชามแล้วชามได้คนเดียวแล้วเข้าเลยฆ่าฆ่าไหมได้ไหมได้ไหมได
ถ้าอืม ครับจังหวะนี้ได้ครับลูน่ารัตตามไปเก็บฮะ
้
แล้วก็เข้าอีกหนึ่งทีครับแล้วก็สวิงเข้าไปครับแล้วเดโทเบาๆครับแล้วสับไปง่าย
บาลอนหรือป้อม
ๆเขาเหมือนเขาไปเลี้ยวไปเอาบอลลอนเลยวะ
บาลอนดีกว่า
เซตแอนสปีดพุท
ใช่เจสไปทำหน้าที่เลยตีมือแตก
นะครับ
อ่า
เอาดักรอครับราคา
อ่าอ่าอ่าโซนโซนโซน
ลีซินทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้มีของสองชิ้นเองนะครับยากจนยากจน
อืม แดน่าโซนตรงข้างบนเลยนะเดี๋ยวมันเฟียดเอานะ
น่าจะปล่อยอ่ะผมว่าผมว่า เอ็ม ดี เอ็น น่าจะปล่อยให้นะเซอร์บรัสได้ในส่วนของลิปอ่ะเอ้ยในส่วนของบารอนอ่ะแล้วยิงคิดได้ในรถแล้วจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับ
เฮ้ยจะขโมยไหมขโมยขโมย ไม่ได้
น่าจะไม่ได้ฮะโอลาฟได้ไปครับแล้วลีซินตายด้วยครับโดนแอดเก็บ
โอ้ มือฟ้าด้วยนะต้องกะจังหวะดีๆอ่ะเพราะว่า damage น้อยกว่ามือแดง
ครับ
จะเอาอ่ะ
อ้าวเหวี่ยงเข้ามาแต่ต้องใช้
เลือดเยอะกว่า
ultimate กิ้งหนีครับ ชานซอฟเอเบิลฟอร์สหนีฮะแล้วโอลาฟมาไล่ชอทางนี้เรียบร้อยครับเซต
power play เฮ้ยได้ว่ะ
เอาไม่ตายด้วยครับ
บาลอน power play อย่ามาดูถูกพาบาลอน power play นะยะ
มันดูถูกไม่ได้จริงๆนะบอลลอนพาวเวอร์เนี่ย
แม่งรีเลือดเขาเร็วเลยนะจ๊ะ
เนี่ย ถ้าถาม player ส่วนใหญ่ก็คือว่าเวลาเขามีบอลลอนพาวเวอร์เนี่ยไม่จำเป็นจริงไม่ชัวร์จริงไม่แลกนะครับมัน มันยากครับแล้วดูแล้วก็มามูนฟอร์จังหวะนี้โอ้ยอย่างแรงครับเลือดเกือบหมดและเรียบร้อยครับ
เข้าไหมหนูด โอลาฟเก็บ
ทำให้ทางด้านของโอลาฟครับใช้ในส่วนของแล้วเลสวิงปิดหัวไป ดุ
ยากเกมนี้เขาดันถึงหน้าบ้านสองทางแล้วยากแล้ว
ยาก โอลาฟอะถ้าไม่ถึงสิบเจ็ดนาทีอะเก่งอยู่แล้วแต่พอเข้าสิบเจ็ดนาทีอะชักจะหนืดนี่ครับตอนนี้ยังเก่งอยู่นะมีเวลา
อืม แต่เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะคือเขาเก็บหมดทุกอย่าง
อีก อ่าทำทำทำมาดีหมดแล้ว
อะไรของคนอื่นเขาก็เก็บเขาเก็บยับเลย
ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนบวกอะไม่อะกูไปเก็บเก็บดาดากอนคนเดียวได้ไม่เป็นไร
โอลาฟ กูไป เดี๋ยวเขาเอาได้อะโอลาฟแม่งตัวที่ solo object ได้ง่ายมาก
เนาะ มีมีของหนึ่งชิ้นแล้วเปิด skill สองเรียกอะไรนะ
อืม
ตีไวขึ้นอะ
ตีแบบแล้วดึงเลือดปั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 ดเลยอ่ะ
ตีไว ใช่แล้วใช้ skill สารเฉาะหัวแป๊บเดียว true damage
ใช่นี่ครับ ก็ ตัวค่อนข้างดีครับคือตัวเป็นตัว late อยู่แล้วครับสำหรับทางด้านของเซียสหรือเซเบรัสแต่ว่าพอมาเกิดต้นเกมด้วยนี่ยิ่งแล้วใหญ่เนี่ยฮะ เซตที่ได้ triple kill ไปต้นเกมหล่อๆนี่ไม่ช่วยอะไรแล้วครับทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้นั่นยืนงง split push อย่างเดียวอ่ะนะครับ
เพราะว่าเซตนี่ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเขาดูแลดูแลเลนไม่ค่อยดีอ่ะเซตจะมีปัญหาเยอะมาก ตอนนี้แกนเอ็นแทนเข้าไป
โอ้ยไม่ได้ครับแหมทิตันแต่น่าจะไล่นะโอ้ย
จะได้นะ เฮ้ย อันตีหนี
อาซอเวฟฟอร์สหนีเหรอเลือดน้อยมากนะฮะ ไม่เอาก็ได้ว่าเอาป้อมครับแล้วเลี้ยวไปเอาอีม่วงนั่นนะฮะนั่นนะไอ้วารัสน่ะโอ้โหหลุดไปฮะแต่ทางหน้าของดาเลไอ้แดงนี่ก็ได้ครับไอ้แดงเนี่ยเออหลุดแต่ยิงป้อมครับโอ้โหเจสยิงแต่ป้อมครับอีกนิดนึงฮะมูนฟอร์เข้ามาครับแล้วให้แอดยิงป้อมเรียบร้อยครับโอ้โหโซเบรัสเอาเกมที่สองไปเป็นหนึ่งต่อหนึ่งบอกแล้วมึงนี่นะ
เออเอาวะ เละ
ไม่ยอมปิดสองศูนย์นะ
มึงนี่นะ ดูดูจังหวะตกใจไหม หรือจะนิ่ง
นิ่งผมว่านิ่ง
เออ มันนิ่งว่ะ
เขาต้องแข่งจบเสร็จก่อนเราดิ ถูกปะ
คือมันย้อนภาพได้อะบางที
ย้อนภาพเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
นะ ก็จบไปนะเกมสองนะ
ครับ
เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะ
อืม
โดยที่เกมนี้เนี่ย ซี เอส เป็นฝ่ายชนะไปนะ สกอร์ แปดต่อหก
ครับผม
Blue Team Victory นั่นเอง
ต้องบอกว่าเอ่อต้องบอกว่าไอ้เนี้ยเล่นดีครับไอ้ราคานกับไดนาเข้าดีมาก
เออ เออแบมแบม
คู่เนี้ย
มือแบมแบม
เข้าโบ๊ะบะมากเลย
เออ เออ
ยกปุ๊บเข้ารวบปุ๊บปุ๊บเข้ารวบแล้วไอ้ช็อตตกใจคือพอรวบเสร็จนึกว่าจะเลาะไอ้โอลาฟมาไงไม่รู้อะ
มันโผล่มาครั้งสองอะ
มันไม่เออปกติโอลาฟมันจะเป็นตัวตัวเข้าเปิดแต่ว่ากลายเป็นไอ้เหี้ยนี่ตัวเข้าปิด
ตัวเปิด
ส่วนมากอะแบบ
เก็บ เอาไปเก็บ
ราคานกับไดเขาเข้าไปแล้วแล้วอีเนี่ยเข้ามาแบบ
เอาจริงๆนะ เกมเนี้ยไม่เห็นแอดเท่าไหร่หรอก
แอดต้องเล่นอย่างนี้
แอดต้องเก็บบู
อ่าแอดมันต้องเก็บตัวเองไว้ถนอมแล้วก็เอาเอาเอาติต่อยไป
เออ ไปช่วยส่งใจ
เออถูกแล้วไม่ใช่แบบไอ้ไปยืนแหลมฟิวฟิวฟิวโดนเขากระทืบก่อน
อยากใช้ skill สามอะ
ใช่ไหม
เออ แต่ว่าเสียดายของสำหรับฝั่ง
แบบ
M เอ็ม ดี เอส นะ
อืมกราฟมันน่าเกลียดว่ะ นะฮะกราฟมันขึ้นโถมไปหมดเลย
เพื่อนเพื่อนยืนไม่อยู่ ต้องบอกว่าเพื่อนยืนไม่อยู่เอ็มดี
ห่างห่างแต่สองหมื่นอะ
เอส
เกินไปปะห้าหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสอง
อืม เพื่อนยืนไม่อยู่
อีกสองพันสองหมื่น
รักษาชีวิตไม่ได้โดยเฉพาะทางฝั่งของมาไฟ เกมแรกทำไว้ดี เกมนี้วิ่งไม่ออก